สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวรีวิว คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว power supply คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง power supply ที่ผมนำมารีวิวเนี่ย มันจะไม่ใช่ของมือหนึ่งนะ ตัวนี้มันจะเป็นของมือสองครับ แต่ว่าหาซื้อไม่ยากครับ ใน Shopee มีขายเยอะแยะเลย โดยตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันมีความพิเศษนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น power supply ที่สามารถถอดสายได้ครับ เนี่ยเห็นไหมเออแต่ว่ามันจะเป็นกึ่งถอดสายกับกึ่งไม่ถอดสายนะ เนื่องจากว่าสายที่เราจำเป็นต้องใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะไม่สามารถถอดสายได้นะครับ แต่ว่าตัวที่เราใช้งานบ้างไม่ได้ใช้งานบ้างเนี่ย เขาจะสามารถถอดสายเปลี่ยนได้นะ เนี่ยถอดสายสามารถเก็บได้นะ ซึ่งตัวชุดสายเขาก็มีมาให้ครบนะครับ ไม่ขาดตกบกพร่องเลย แม้แต่สาย เอ ซี ก็มีมาให้ แถมสาย เอ ซี นี่เป็นของใหม่ด้วยนะครับ โดยราคาที่ผมได้มานะครับ มันจะมีราคาขายอยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อย แต่ว่าราคาที่ผมซื้อมาจริงๆเนี่ยก็ประมาณสัก ห้าร้อย นะครับ เนื่องจากว่าผมมีคอยแล้วก็ใส่รถมา มันก็เลยได้ราคาค่อนข้างที่จะถูกครับ ซึ่งผมเล็ง power supply ตัวนี้มา เนื่องจากว่าจะเอามาใช้งานกับตัวเคสเล็กๆครับ มันจะได้จัดสายง่ายเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้มือหนึ่งก็ไปซื้อตัว Antec Atom ก็ได้นะครับ ผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งราคาตัวนั้นเนี่ยถ้าใส่ส่วนลดเนี่ยมันก็ราคาพอๆกับตัวนี้แหละครับ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันถอดสายไม่ได้ครับ ตัวนี้มันถอดสายได้ด้วย เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวยี่ห้อที่ผมได้มาเลยนะครับ ผมจะได้มาเป็นของทางยี่ห้อ Thermaltake นะ ในชื่อรุ่นว่า Smart se ห้าสามศูนย์ วัตต์ หรือ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเอาเป็นรหัสก็ เอส พี เอส ขีดห้าสามศูนย์ เอ็ม นี่ก็คือชื่อรุ่นมันจริงๆนะ เนี่ย โดยตัว power supply ตัวนี้นะครับ มันจะหมดประกันศูนย์ไปแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีประกันร้านให้ หนึ่ง เดือนครับ ถ้าเสียใหม่ภายใน เจ็ด วันก็เคลมได้ตามสบายนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ ซื้อมาใช้งานเอง ซื้อมารีวิวเองล้วนๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็มันจะไม่มีกล่องนะ เออ มันจะไม่มีกล่องนอก มีแค่ตัว power supply แล้วก็ชุดสายไฟที่ถอดเข้าถอดออก แล้วก็ตัวสาย เอ ซี สาย เอ ซี นี้เป็นของใหม่นะ เนี่ย ก็คือว่าสองมือสองของมือสอง เออ มันจะเป็นแค่ตัว power supply แล้วก็ตัวสายไฟครับ โอเค เรามาดูในส่วนของตัวฉลากกันเลยนะครับผม ก็บ่งบอกชัดเจนว่าครับว่าเป็นของตัว Thermaltake นะ ชื่อรุ่นก็ตามนี้ แล้วเรามาดูในส่วนของตัวสเปคจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าจ่ายไฟสูงสุด ห้าร้อยสามสิบ วัตต์เนาะ เนี่ยเขาจะแยกไฟ ห้า โวลต์ สิบหก แอมป์นะครับ แล้วก็ไฟ สามจุดสาม โวลต์ สิบแปด แอมป์ รวมกันก็ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์นะ ส่วนไฟ สิบสอง โวลต์นะ ที่เป็นไฟบวกเนี่ย สูงสุด สี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ หรือว่า สี่ร้อยเก้าสิบสอง วัตต์ แล้วก็ถ้าเป็นไฟลบนะ ลบ สิบสอง โวลต์ ก็สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แอมป์ สามจุดหก วัตต์ แล้วก็ไฟ ห้า โวลต์ standby นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองจุดห้า แอมป์ หรือว่า สิบสองจุดห้า วัตต์ โดยเขาจะรวมแล้วเนี่ย เขาจะจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์ แต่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 ว่าตัวนี้มัน peak ได้สูงกว่า ห้าร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ เขาระบุมาในตัวสเปคของเว็บเขาเนี่ย จ่ายได้สูงสุดถึง หกร้อยสามสิบ วัตต์เลยนะ ซึ่งมันเป็นวัตต์ peak นะ แต่ว่าถ้าจะเอาวัตต์ต่อเนื่องที่จ่ายได้สูงสุดจริงๆ ที่มันไม่มีปัญหาก็ประมาณสัก ห้าร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ แต่ว่าถ้า peak เนี่ย peak ได้ถึง หกร้อยสามสิบ วัตต์เลยนะ โดย power supply ตัวนี้ก็ made in China นะครับ ซึ่งไอตัว power supply ตัวเนี้ยผมไม่เห็นขายในไทยนะ น่าจะนำเข้ามาจากจีนนะ ถ้าให้ผมเดาเนื่องจากว่าร้านเขาเอามาเข้ามาขายเนี่ยเยอะมากนะครับ เห็นในสต็อกของนี่น่าจะหลักร้อยเลยนะเออ ฉลากก็มีตามนี้แหละครับ แล้วก็มันจะมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะบอกว่าตัวเนี้ยมันจะมีค่า efficient อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้ค่า efficient ตัวเนี้ยคุ้นๆไหมครับ มันก็คือค่า แปดสิบ พัทเหรอครับ แต่ว่าไอ้ตัว แปดสิบ วัตต์ ไอ้ตัว แปดสิบ พัทเนี่ย เวลาเราจะเอาฉลากเขามาแปะได้ เราต้องส่ง power supply ไปให้ตัว มาตรฐานเขา test มานะครับ เขาจะมีองค์กรที่เขารับ test power supply แล้วก็แปะตัว แปดสิบ พัทลงเนี่ย แต่ว่า power supply ตัวนี้ไม่ได้ส่งไปไปแปะสติกเกอร์ แปดสิบ พัทนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ได้รับรับมาตรฐาน แปดสิบ พัทนะครับ ถ้าคุณดูจากกราฟนะตรงเนี้ยน่ะ คุณจะเห็นได้ว่าไอ้ตัวกราฟเนี่ย เออ มันก็สามารถ มีค่า efficient อยู่ที่จุดสูงสุดนะครับผมที่โหลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะสูงสุดประมาณสัก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาบอกนะ แต่ว่าพอเราโหลดเยอะๆนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ตัวค่า efficient เนี่ยมันก็จะตกลงมานะ แต่ว่าเวลาโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ค่า efficient มันก็ไม่ได้ต่ำกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราเอากราฟตัวเนี้ยไปเทียบกับตัวมาตรฐาน แปดสิบ พัทนะ ไอตัว power supply ตัวเนี้ยมันจะได้ไอตัว แปดสิบ พัทบอลเลยนะ เออ ซึ่งก็ถือว่าเด็ดพอตัวนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้ส่งมาตรฐาน แปดสิบ พัทแปะมาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าไอตัว power supply ตัวเนี้ยค่า efficient มันสูงอยู่แล้วนะครับผม ยิ่งถ้าคุณโหลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณก็ได้ตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือว่ารับไฟบ้านมาหนึ่ง หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ย พอแปลงเป็น สิบสอง โวลต์ แปลงเป็น ห้า โวลต์ แปลงเป็น สามจุดสาม โวลต์เนี่ย มันจะเหลือเหลือรวมประมาณสัก แปดสิบเจ็ด วัตต์นะครับ ก็คือว่ามันจะสูญเสียไปเพียง สิบสาม วัตต์ แค่นั้นแหละครับผม เออมันอันนี้มันก็คือมาตรฐานที่บ่งบอกว่ามันประหยัดไฟนะ แต่ว่าไฟมันจะนิ่งไม่นิ่งเนี่ย อันนี้ต้องไป test ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แหละ เออ นี่ก็คือหน้าตาด้านข้างนะ บ่งบอกชื่อรุ่นครับ มันเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์แบบว่าเป็นพลาสติกแข็งๆเนี่ย ไม่ได้เป็นกระดาษนะ ดูดีดูดี สภาพเนี่ยผมมองว่าสวยงามนะ ฝุ่นน้อยมากครับ ไม่แน่ใจว่าร้านเขาแกะทำความสะอาดหรือว่า มันเป็นของที่โละมาจากอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> แต่ว่าฝุ่นน้อยมากเนี่ย เวลาเราสังเกตตัว power supply จริงๆนะครับ ถ้า ผ่านการใช้งานมาเยอะไม่เยอะเนี่ย คุณสังเกตตรงสายไฟก็ได้นะครับ ถ้าตัวไหนใช้งานมาเยอะเนี่ย ฝุ่นมันจะเข้าไปเกาะในซอกค่อนข้างที่จะหนา แต่ว่าตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ ฝุ่นน้อยมาก อันนี้ยอมรับเลยครับว่าฝุ่นน้อยมาก อันนี้ก็จะเป็นช่องต่อสายไฟนะครับ เขาก็จะมีตัวช่องต่อไอตัวสาย พี ซี ไอ อี connector แล้วก็ตัวสาย SATA นะ เดี๋ยวผมจะแกะสายให้ดูอีกทีนึง ในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อสายไฟตรงนี้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ให้คุณเชื่อมต่อตามสีเลยนะเนี่ย อย่างเช่นในตัวสาย Molex เนี่ยมันจะเป็นเส้นสีดำใช่ไหมครับ คุณก็เอาเส้นสีดำเนี่ยมา เชื่อมต่อลงตรงสีดำได้เลยนะ เสียบให้แน่นๆนะ อย่างเช่นตัวสาย SATA เนี่ยหัวมันเป็นสีดำอยู่แล้วไง หัวมันเป็นสีดำอยู่แล้วเนาะ ก็เอามาเสียบลงตัวสีดำได้เลยครับ แค่นี้แหละ แล้วก็ไอตัวสายไฟ พี ซี ไอ อี การ์ดจอเนี่ยมันจะเป็นหัวสีแดงเนาะ เราก็เอาฝั่งไอตัวหัวสีแดง เนี่ยมันจะเป็นฝั่งนี้นะ ฝั่งที่มันแยกไม่ได้นะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นหก หกบวกสอง แปด pin อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแปด pin เพียวๆเลย แต่ว่ามันแปด แปด pin ที่แบบแบบว่ามันไม่มีอีกช่องนะ มันไม่มีสองช่อง คุณก็จ้ำลงตรงนี้แหละ เนี่ย ส่วนในฝั่งที่มันแยกเป็นหกบวกสองเนี่ยเอาไปต่อการ์ดจอนะ อีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เอาไอ้ฝั่งแปด pin เนี่ยเสียบลง ตรงสีแดง อีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นหกบวกสองก็ไปเสียบการ์ดจอ แค่นี้แหละครับวิธีการเสียบข้างหลัง พัดลมก็มีพัดลมระบายความร้อนด้านล่างนะครับ เป็นพัดลมสิบสี่เซน ขนาดบักเอฟเลย แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้ยังไม่แกะออกเลยนะ เออใหม่ๆส่องลงไปแล้วก็ไส้ในแน่นดีนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าหนักอยู่นะ หนักกว่าตัว เอส เทค Atom ผมอีกอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาสายให้ดูนะว่าเขาแถมสายอะไรมาบ้าง นี่ยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะ แต่ว่าผมลอง test power supply แล้วล่ะครับ มันใช้งานได้อยู่ สายแรกก็จะเป็นตัวสาย SATA นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องที่เอาไว้เสียบกับตัว power supply ด้านนี้ก็เป็นสาย SATA สาย SATA ก็มีมาให้สามหัวนะ อันนี้หนึ่งเส้น ต่อมาก็จะเป็นสาย SATA เหมือนกันนะครับ เหมือนกับเส้นเมื่อกี้เด๊ะๆเลย เห็นไหม ก็ ออกสามหัวเหมือนกัน ก็คือมี SATA สองชุด อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตัวสาย Molex นะครับ มันจะคล้ายๆกับสาย SATA แหละ แต่ว่าหัวมันจะเป็น Molex อีกหนึ่งเส้น แล้วก็เขาจะมีให้สองเส้นนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสายไฟ สายไฟ พี ซี ไอ อี ของการ์ดจอนะครับ เป็นหกบวกสองนะ มันจะเป็นแปด pin ให้มาสองเส้นนะครับ หกบวกสองทั้งคู่เลย เนี่ย สายสีแดงเอาไว้ต่อไฟเลี้ยงการ์ดจอ ส่วนในสามเส้นนี้ เอาไว้ต่อไอตัว ช่อง ไอพวกฮาร์ดดิสก์ที่เป็นฮาร์ดดิสก์เก่าๆ หรือว่าเป็นพวกพัดลม ไม่งั้นก็เป็นไอตัว เอส เอส ดี ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SATA นะครับ ประมาณนี้เขาจะแถมสายให้ตรงนี้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เส้นนะครับ แต่ว่าช่องต่อตรงนี้เขามีหกช่อง เออ มันน่าจะหายไปเส้นหนึ่งนะ แต่ว่าให้มาขนาดนี้ก็เราใช้ไม่หมดหรอกครับ พวกสาย SATA สาย Molex เราไม่ได้เชื่ออะไร ไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นละ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวสายที่เขาไม่สามารถถอดได้นะครับ เขาจะมีให้สองอย่างนะ อันแรกมันจะเป็นตัวสาย ยี่สิบสี่ pin ครับ เอาไว้เสียบเมนบอร์ด แล้วก็อีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นสาย ซี พี ยู ครับ สี่บวกสี่ pin แยกกันได้นะ เนี่ย มันจะเป็น สี่บวกสี่ pin นะครับ มันจะสามารถถอดแยกกันได้ โอ้มันแน่นมาก ไม่ถอดก็แล้วกันนะครับ แน่นจริงๆ <laughs> เออ ถ้าบอร์ดใครรองรับสี่ pin ก็สามารถแยกได้นะ แต่ว่าบอร์ดสมัยใหม่มันจะเป็นแปด pin กันหมดแล้วแหละ ยกเว้นบอร์ดเก่าๆนะครับ สาย ยี่สิบสี่ pin ตรงนี้ก็แยกได้นะ มันจะเป็น ยี่สิบบวกสี่ สวยงามครับ สายก็เป็นแบบ modular ทั้งหมดเลยนะ modular ก็สายแพรนะครับ มันไม่ใช่สายถัก ไม่ใช่สายที่มันเป็นเหลืองๆดำๆแบบเก่าๆนะครับ อันนี้เป็นสาย modular อย่างดีด้วยนะ ทั้งหมดเลยเป็นสาย modular เนี่ยแล้วก็สายไฟเลี้ยง เอ ซี ไฟบ้านนะครับ เขาจะให้เป็นของใหม่มาเลยนะ แล้วก็เป็นของใหม่ที่ดูดีมากครับ เนี่ย เออ หัวแบบนี้เลย รองรับสูงสุดที่ สิบ แอมป์ อ่า ไม่ใช่ สิบ แอมป์สิ เออ สิบ สิบหก แอมป์นะครับ สิบหก แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ สายก็ใหญ่ใหญ่มากครับ เดี๋ยวดูขนาดก่อน คุ้นๆว่าเห็นแถวๆนี้นะ ตรงไหนเนาะ อ่านี่นี่ ขนาดเขาจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิล square นะครับ ก็เส้นใหญ่อยู่นะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย เออ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะมีฉนวนด้วยนะ ฝั่งที่ต่อกับ power supply อ่ะ เห็นไหมขาวๆอ่ะ มันเป็นฉนวน ดูดี ดูดีมาก <laughs> ใส่ใจดีนะ เออ อันเนี้ยก็จะเป็นประกันร้านนะครับ เขาจะติดสติกเกอร์ตรงนี้มา นี่นี่ประกันร้านหนึ่งเดือนนะ อย่าทำสติกเกอร์ขาดนะ เอ้ย ผม ผมว่าผมแกะไม่ได้แล้วแหละ มันต้องขันน็อตตัวเนี้ย เออ เออ อันนี้เสียดายนะครับ ตัวนี้ยังไม่หมดประกันร้านเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้หมดประกันร้านก่อน เราค่อยมาแกะกันนะ เออ คลิปนี้ผมขอติด ติดไว้ก่อน แต่ว่าผมลองส่องเข้าไปข้างในแล้วนะ ฝุ่นแทบไม่มีเลยครับ สังเกตไหม เนี่ย ปกติถ้าคุณใช้งานตัว power supply บ่อยๆนะ คุณจะสังเกตอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าฝุ่นมันจะชอบเข้าไปข้างใน แล้วพอเราส่องส่องลงไป อ่ามันจะเห็นฝุ่นชัดเจนเลยนะ แล้วก็คุณจะดูจากไอ้ตัวหลังใบพัดพัดลมเนี่ย ถ้าฝุ่นมันเยอะจริงๆนะครับ ไอ้ฝุ่นมันจะเข้าไปเกาะพวกหลังใบพัดพัดลมเนี่ย แต่ว่าตัวเนี้ยฝุ่นน้อยมาก สภาพเหมือนว่าใช้งานเดือนสองเดือนน่ะเออ เออ ดีจริงๆครับ อันนี้ยอมรับเลย อืม น่าเสียดายนะ ตอนแรกผมว่าจะแกะให้ดูนะข้างใน แต่ว่าไอตัวน็อตเนี่ยมันจะอยู่หลังสติกเกอร์รับประกันนะครับ อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาไม่กี่วันเอง มันยังไม่หมดประกันเลยนะ <laughs> คลิปนี้ยังไม่ขอ อ่า ยังไม่ขอแกะให้ดูก็แล้วกันนะ ลืมลืมลืมดู ตอนแรกนึกว่ามันแกะได้ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะ มีอยู่ข้างหลัง ในส่วนของตัวสเปคของ power supply ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะ เริ่มต้นจากตัวขนาดของ power supply ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นขนาด เอ ที เอ็กซ์ ปกติเราก็คือว่ามันจะขนาดเท่า power supply ทั่วไปแหละครับผม เอาไปใส่ในเคสปกติได้เลยครับ ถ้าเป็นเคสเล็กก็ใส่ได้บางเคสนะ แต่เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในเคสเล็กของผมให้ดูกันแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันก็จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์เนาะ แต่ว่าจังหวะที่มัน peak จริงๆเนี่ย มัน peak ได้ถึง หกร้อยสามสิบ วัตต์เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว ขนาด dimension ก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของตัว power factor นะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นแบบ active พี เอฟ ซี ด้วย ซึ่ง power supply ใหม่ๆ ดีๆ นะครับผม มันจะเป็นแบบ active กันหมดเลย แต่ว่าข้อเสียของแบบ active แบบเนี้ย คุณจะเอาไปใช้กับ ไอตัว ยู พี เอส บางตัวไม่ได้นะครับ เอาไปใช้กับตัวพวกเครื่องสำรองไฟราคาถูกๆไม่ได้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ คุณต้องไปเสี่ยงดวงดูนะ แต่ว่าถ้า เอาไปใช้งานกับ power supply ตัว ยู พี เอส จริงๆนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ไปใช้งานกับพวกของ เอ พี ซี นะ เอ พี ซี เนี่ยจะชอบใช้งานพวก Active อ่า Active พี เอฟ ซี ได้นะครับผม ราคาถูกๆก็ได้ของ เอ พี ซี มันจะชอบใช้งานได้เนี่ยไอ้พวก อ่าที่มันเป็นปรับแรงดันไฟปกติเนี่ยไม่ต้องถึงขั้น True Online ไม่ต้องถึงขั้น Pure Sine Wave นะครับ พวกของ เอ พี ซี เนี่ยมันจะชอบใช้กับ Power Supply Active ได้ แทบทุกตัวนะ เท่าที่ผมเคยลองมาเนี่ย เออ มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้อถูกๆ ราคาพันสองพันเงี้ยนะครับ มันจะชอบใช้กับ power supply ที่เป็นแบบ Active พี เอฟ ซี ไม่ได้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ เออ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับผมเขาจะ รองรับไฟบ้านตั้งแต่ย่าน สองร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ วี เอ ซี นะเออ ก็คือไฟบ้านตั้งแต่ สองร้อย โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้หรือว่าสูงกว่านี้มันจะดับนะ แล้วก็ในส่วนของตัว อุณหภูมิที่เขาทำงานได้นะครับผมเขาก็จะทำงานได้ตั้งแต่ ลบยี่สิบถึงเจ็ดสิบองศาเลย แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยเขาจะเป็นพัดลมแบบ สิบสี่ เซนนะครับ ความเร็วความเร็วเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าพัดลมตัวนี้นะ มันจะ มีตัวเซ็นเซอร์นะครับผม ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานอะไรหนักมากมายเนี่ย มันจะหมุนไม่แรง แต่ว่าถ้าคุณโหลดหนักๆ อ่า power supply ร้อนๆเนี่ย ตัวพัดลมเนี่ยมันจะหมุน จัดขึ้น รอบมันจะไวขึ้นนะเอออันนี้อย่าไปตกใจนะ บางทีมันหมุนแล้วมันเสียงดัง อันนี้ก็ให้เข้าใจกันกันไว้นะครับผม โอเค ในส่วนของตัวสเปคก็มีประมาณนี้แหละครับ น่าเสียดายเนาะ ตอนแรกผมว่าจะแกะตัว power supply ตัวนี้ให้ดู <laughs> มองไม่เห็นตัววอยมันอยู่หลังน็อตเนี่ย ลูบๆไปมันจะเจอตัวน็อต นี่น่าเสียดายน่าเสียดาย โอเค เดี๋ยวผมจะไปประกอบลงเครื่องแล้วก็ test ให้ดูครับว่า power supply ตัวเนี้ยมันจะจ่ายไฟนิ่งจริงๆไหม ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของผล test แรงดันไฟ ผมจะให้ดูในส่วนของตัวสเปคที่ผมใช้งานกันก่อนนะครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ยผมจะใช้เป็นตัว ไอ เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะ เป็น ไอ เจ็ด Gen สาม แล้วก็เมนบอร์ดก็ ASUS พี แปด เอช เจ็ด เจ็ด เอ็ม นะครับ แรม สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ สาม บัส หนึ่งพันหกร้อย การ์ดจอก็เป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ โดยตัวนี้ต่อไฟเลี้ยง หก พิน หนึ่งหัว โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ แรงดันไฟตอนนี้นะครับ V-Core เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วนะ มันเป็นไฟ ซี พี ยู ตัว สิบสอง โวลต์ของ Power Supply ก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์เก้าหก โวลต์นะครับ แต่ว่ามันจะมีตกอยู่นิดนึงนะ คุณลองดูเส้นสีเขียวๆนะครับ มันเป็นแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์ เห็นไหมว่า บางจุดมันจะมีแรงดันตกนิดนึงครับ แต่ว่าส่วนมากมันจะนิ่งนะ เนี่ย ตอนนี้ก็นิ่งอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์เก้าหก โวลต์ ในส่วนของตัวแรงดันไฟ ห้า โวลต์ นิ่งสนิทเลยครับ อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สี่ศูนย์ โวลต์ เนี่ย แรงดันไฟ ห้า โวลต์ สีน้ำเงินตรงนี้นะ เห็นไหมว่ากราฟนิ่งมากครับ แล้วก็แรงดัน สามจุดสาม ก็จะอยู่ที่ สามจุดสามเจ็ด หก ถึง สามจุดสามเก้าสอง อันนี้ก็จะแกว่งๆอยู่นิดนึงนะครับ ไฟ ห้า โวลต์เนี่ยนิ่งมาก อันนี้ผมเปิด idle ทิ้งไว้เฉยๆนะ แต่ว่าไฟ สิบสอง โวลต์กับไฟ สามจุดสาม โวลต์เนี่ย มันจะแกว่งนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันอยู่ มันยังอยู่ในเกณฑ์บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ ก็คือไฟ power supply เนี่ย มันไม่ควรบวกลบเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าบวกลบเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้มีปัญหาครับ นี่ก็ถือว่านิ่งระดับหนึ่งเลยนะ ก็ idle เนี่ยมันไม่ได้กินไฟอะไรอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดเกมให้ดูว่าเมื่อเราโหลดการ์ดจอเยอะๆ แล้วก็โหลดตัว ซี พี ยู เยอะๆเนี่ย ตัวแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์ ห้า โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ มันจะตกไหม โอเคครับ ผมก็ได้ทำการเปิดเกมเรียบร้อย ในส่วนของเกมที่ผมเปิดเนี่ยจะเป็นเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะ เนื่องจากว่าเกมนี้กิน ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอมากมายนะครับ ซี พี ยู เนี่ยวิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ว่าในส่วนของการ์ดจอเนี่ยตันเลยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัวแรงดันไฟครับ แรงดันไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยตกนิดนึงนะ จาก สิบสอง โวลต์เนาะจะตกลงไปที่ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์นะครับ เนี่ย แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นวิกฤตนะ โดยขั้นวิกฤตเนี่ยมันต้องต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟ ห้า โวลต์ก็ตกลงนิดนึงครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้า โวลต์เป๊ะเลย แล้วก็ไฟ สามจุดสาม โวลต์เนี่ย อันนี้นิ่งอยู่ฮะ เท่าๆเดิมเลย นิ่งๆ เออ อันนี้ก็คือเส้นกราฟนะครับ จะเห็นได้ว่าไฟ สิบสอง โวลต์มันจะตกลงมาที่ สิบเอ็ดจุดเก้า แต่ว่ามันจะนิ่งนะ มันไม่แกว่ง แล้วก็ตัวไฟ ห้า โวลต์เนี่ย ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยครับ เส้นสีน้ำเงินเนี่ย ส่วนเส้นสีฟ้าที่เป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์ก็มีแกว่งนิดนึงครับ แต่ว่ามันไม่ได้ตกจนน่าเกลียดหรอก อันนี้กราฟถือว่านิ่งดีนะ โอเคเลยครับ สำหรับในส่วนของเรื่องไฟ ห้า โวลต์ตรงนี้ตกนิดนึงแล้ว เห็นไหมว่าพอมันตกกราฟมันจะ อ่า มันจะไม่ค่อย smooth นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็ไม่ทิไม่ได้ถือว่าแย่ครับ มันยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะ นะ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของการสรุปกันเลยครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผลทดสอบที่ได้เห็นกันไปก็พอจะทราบเนาะว่าตัว Power Supply จากทาง Thermaltake ในรุ่นนี้มีการจ่ายไฟที่นิ่งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปในส่วนของข้อดีข้อเสียให้ได้ฟังเป็นเรื่องๆไปเลยนะ เริ่มต้นจากข้อดีกันก่อน ข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องราคาครับสำหรับราคา เจ็ดร้อย บาทเนี่ยผมมองว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงอะไรเลยนะ ยิ่งถ้าคุณซื้อช่วงเทศกาลลดราคาดีๆนะครับ แล้วคุณมีคอยมาลดด้วยเนี่ย ยิ่งได้ต่ำกว่า ห้าร้อย อีกนะ ขนาดผมใช้แค่คอยเนี่ยยังได้ประมาณสัก ห้าร้อย นิดๆเลยนะครับ ถ้าคุณซื้อช่วงลดราคาดีๆเนี่ยคุณจะได้ราคาที่ดีกว่าผมมากนะ ซึ่งผมมองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มมากครับ คุณได้ power supply ที่เป็นวัตต์เต็มๆนะ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์เนี่ย แล้วก็ค่า efficient ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าสูงมากครับ ถ้าให้เทียบเป็นตัว แปดสิบ พัทก็ แปดสิบ พัทบอลเลยนะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ส่งไอตัวมาตรฐาน แปดสิบ พัทนะครับ ก็เลยไม่ได้แตะมาครับ เพราะว่า แปดสิบ พัทเนี่ยมันต้องเสีย ค่า Certificate นะครับผมเออมันก็เลยจะทำให้ตัว ราคาของ Power Supply เนี่ยเด้งขึ้นอีกนิดนึงครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ส่ง test เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันจ่ายไฟได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพระดับหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการถอดสายได้นะครับ ซึ่ง Power Supply ตัวเนี้ยที่ผมซื้อเลยนะ เนื่องจากว่ามันถอดสายได้ครับ เนื่องจากผมเอามาใส่ในส่วนของตัวเคสเล็กๆไง ถ้าใช้ตัว power supply ที่มันถอดสายไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าครับว่าจัดสายยากมาก อันนี้ผมแค่ใส่สายไม่กี่เส้นนะ มันก็ยังแน่นขนาดนี้ คุณลองคิดดูว่าถ้าใช้ power supply แบบว่า full ที่เป็นถอดสายไม่ได้นะ <laughs> บอกเลยนะครับว่าแออัดมาก <laughs> อันนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับผม เออ เนี่ยก็เป็นผลดีของการที่อ่าเป็น power supply ถอดสายได้ครับ แล้วก็ข้อดีต่อมานะครับไอตัว power supply ตัวเนี้ยสายเขาเป็นสาย modular ไง เห็นไหม ซึ่งสาย modular แบบนี้นะครับ มันทำให้การจัดสายได้ค่อนข้างที่จะง่ายครับ มันไม่เหมือนพวกสายถักอะถ้าเป็นสายถักแบบนี้ มันจะใหญ่ มันจะแข็ง แล้วมันจะทำให้จัดสายยากนะครับ อันนี้มันเป็นสาย SATA ผมที่หุ้มสายถักนะ แต่ว่าสาย power supply เนี่ยมันจะเป็นสายแบบ full modular นะครับ modular ทุกเส้นเลย คือแบบนี้มันดีมากครับ เวลาจัดสายอ่ะมันสามารถซ่อนสายง่ายนะ เห็นไหม เราสามารถบิดบิดงองอเข้าตามซอกได้อย่างสะดวกนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีต่อมาเลย แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับไอ้ power supply ตัวเนี้ยเสียงพัดลมมันค่อนข้างที่จะเงียบมากครับ คือแบบว่าไม่ได้ยินเสียงเลย คือทั้งเคสเนี่ย power supply เสียงไม่ดัง พัดลม ซี พี ยู เสียงไม่ดัง แต่มาดังไอ้ตัวเล็กตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัวเล็กตัวเนี้ย มันมีรอบสูงสุดถึง สองพันแปดร้อย รอบครับ มันก็เลยดังนิดนึง ยิ่งผมไม่ได้ปรับรอบด้วย มันก็เลยวิ่งสุดตลอดครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลย อันนี้เงียบมาก ขอชื่นชมเลยครับ ในส่วนของตัว power supply เพราะว่า power supply บางตัวที่เป็นราคาไม่แพงนะครับ ถ้าคุณเคยใช้งานมานะ บอกเลยว่าบางตัวเสียงดังมากครับ เสียงดังถึงขั้นรำคาญอาจจะถอดทิ้งได้เลยครับ ประมาณนี้แหละในส่วนของเรื่องข้อดี เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องข้อเสียกันเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องข้อเสียเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์ครับ เมื่อมีการโหลดหนักๆ มันก็ตกลงมา สิบเอ็ด โวลต์ไปปลายๆนะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายเนาะ เนื่องจากว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้สักนิดนึงสำหรับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มันน่าจะตกไม่เกิน สิบสอง โวลต์เนี่ย เออ มันกำลังดีครับ แต่วันนี้มันตกมาประมาณสัก สิบเอ็ดจุดเก้า ก็ตกมานิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตกเกินเกณฑ์มาตรฐานนะ เพราะว่าเกณฑ์มาตรฐานคือบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เกินนั้น แต่ว่าตัวนี้ ผมมาโหลดก็ไม่ได้หนักนะครับ ดูสเปคผมเออมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนี่ย การ์ดจอแค่ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ต่อไฟเลี้ยง หก พินหัวเดียว มันไม่ได้กินเยอะหรอกครับ คือเครื่องนี้กินยังไงก็ไม่ถึง สองร้อย วัตต์ครับ แต่ว่าไฟ สิบสอง โวลต์มันก็เริ่มตกแล้วเนี่ย อันนี้ก็น่าเสียดายครับ ส่วนไฟ ห้า โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ อันนี้ไม่มีปัญหาครับ ไม่ได้ตกจากตัวแรงดันมาตรฐานเลยนะเอออันนี้ก็ขอชื่นชมกันไปครับ แล้วก็ข้อเสียต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องประกันครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับสินค้ามือสองนะ เนื่องจากว่าประกันเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ประกันมือหนึ่งน่าจะสามปีนะ แต่ว่าตัวนี้เขามีประกันให้เพียงแค่เดือนเดียวเป็นประกันร้านครับ อันนี้คุณก็ต้องทำใจนิดนึงนะ ถ้าพังเกินหนึ่งเดือน อันนี้คือทิ้งนะครับ ไม่เหมือนกับคุณไปซื้อ power supply รุ่นใหม่ๆมันก็ได้ประกันเต็มไง เออ อันนี้ก็ลองคิดดูนะครับ แต่ว่าข้อดีมันก็คือว่ามันราคาถูก แล้วที่สำคัญคือมันถอดสายไฟได้ แค่นั้นแหละครับผมที่ผมซื้อมา ผมไม่ได้เอามาใช้งานอะไรหนักหนาขนาดนั้น แล้วสเปคของผมก็ไม่ได้สูงส่งอะไร ที่มันจะทำให้ power supply ตัวนี้พังได้หรอกครับ <laughs> ประมาณนี้แหละสำหรับในส่วนของเรื่องข้อดีข้อเสีย สุดท้ายถ้าหากถามว่า power supply ของทาง Thermaltake ตัวนี้น่าเล่นไหม ส่วนตัวผมมองว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับผมน่าเล่นอยู่ถ้าคุณจะซื้อ ในส่วนของตัวการถอดสายได้เออแล้วก็คุณมีงบประมาณที่ไม่ได้เยอะนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งเลยที่ค่อนข้างตอบโจทย์คุณครับสำหรับคนงบน้อย แล้วก็อยากถอดสายได้แค่นั้นแหละเออ แล้วก็ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าหากคุณจะซื้อแล้วอยากได้ประกันยาวๆเนี่ย ผมแนะนำไปเล่นตัว Antec Atom วี ห้าสิบ ที่ผมรีวิวไป ก่อนหน้านี้นะครับผมตัวนั้นเนี่ยราคาตอนใส่ส่วนลดมันก็ประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ ยิ่งถ้าคุณมีคอยมันก็ได้ประมาณสักหกร้อย ห้าร้อยนะครับผมมันก็แทบไม่ได้ต่างจากตัวเนี้ย แต่ว่าตัว Antec Atom เนี่ยมันจะได้เป็นของมือหนึ่งใหม่ๆสดๆซิงๆ แรงดันไฟก็นิ่งกว่านี้นะครับ แล้วในแล้วที่สำคัญคือไอตัว Antec Atom เนี่ย สายอ่ะมันถอดไม่ได้นะ อันนี้คุณก็ต้องทำใจนิดนึงครับ มันไม่เหมือนในตัว power supply ตัวเนี้ย ซึ่ง power supply ตัวเนี้ย ถ้าผมดูไม่ผิดนะมือหนึ่งมันจะราคาประมาณสัก สองพัน บวกลบครับผม แต่ว่าตัว Antec Atom ก็ตามราคาเนาะมันราคาแค่พันเดียวมันถอดสายไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าการจ่ายไฟของมันเนี่ยมันนิ่งมาก ประมาณนั้นแหละเออโอเค ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าตัวนี้เหมาะกับท่านไหมส่วนตัวผมก็บอกได้ตามตรงแล้วครับว่าเล่นได้ แต่ว่าก็ต้องทำใจนิดนึงเรื่องประกันนะ เนื่องจากว่ามันเป็นของมือสองแค่นั้นแหละ ของมือสองบางทีมันก็เสี่ยงดวงครับพูดตามตรงเลยเพราะว่าบางอันผมก็หมดประกันมันก็พังเลยก็มี <laughs> แต่ว่าบางอันมันโชคดี มันก็ไม่พังอะไรประมาณนั้นแหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละ สวัสดีครับ